สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> จริงๆแบตหมดแล้ว แต่รับปากไว้ก็ต้องทำค่ะ คืออยากได้ให้เห็นภาพกันว่าวันเนี้ยที่ลานผึ่งบาตรและตากจีวรเนี่ยมีอะไรคืบหน้าไปบ้าง เหมือนเราได้อยู่ด้วยกัน ได้ทำด้วยกัน ทุกท่านน่ารักมาก ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกข้อความ รวมไปถึงอาหารที่ส่งมาให้พวกเราได้แบบเนาะมีกำลัง เออ ชื่นใจ โอเค เดี๋ยวพาไปชม จะเดินหรือจะอินเสิร์ตภาพว่ามาค่ะพี่เอ๋
ได้ทั้งหมด
อินเสิร์ตภาพจะได้ไม่ต้องเดิน ก็เรียกว่าเดินจนระบมไปหมดแล้ว วันนี้นะคะ ในส่วนของของตาเองนะคะ ก็ สวนด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ของพระตะเคก็เริ่มเริ่มที่จะจัดระเบียบให้เขา เอ่อเรียบร้อยนะคะ หลักการของตาก็คือแค่แบบไม่อยากให้มียุงเท่านั้นเองนะคะ และส่วนทางเดินเข้าในส่วนเขตสงฆ์ก็เริ่มปรับภูมิทัศน์ คือทำไปพร้อมๆกับพวกพี่ๆที่ทำลาน รวมไปถึงเซอร์ไพรส์ก็คือต้นยางอินเดียนะคะ ที่เราได้มีการไลฟ์ออกไปนะคะ ก็เอามาได้เรียบร้อยนะคะ ณ วันนี้ในส่วนของอะไรคะพี่เอ๋พระธรรมจักรที่พระอาจารย์ท่านพิจารณานะคะ ก็ได้เอามาตั้งเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในลานนี้ อย่างที่เคยแจ้งไปค่ะ ไม่ว่าจะอะไรที่พระอาจารย์พิจารณานะคะ ให้ได้ปรับหรือทำต้องอเนกประสงค์ ฉะนั้นลานนี้อเนกประสงค์ อเนกประสงค์อย่างไร เดี๋ยวค่อยตามชมในอุปถากพิเศษนะคะ ตาจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าเออมีแนวคิดแบบไหนอะไรอย่างไร อันนี้เอาพอสังเขปได้เห็นภาพไปด้วยกัน วันนี้ทำอะไรบ้าง พี่เอขึ้นภาพตามนั้น เดี๋ยวจะเดินไปหานะคะ พระอาจารย์ให้ท่านได้เมตตานะคะ ให้ข้อความเล็กๆกับพวกเรา
ก็ค่อยๆสำเร็จลุล่วงไปได้ เรียบร้อยด้วยดีนะ ความคืบหน้าของลานผึ่งบาตรตากจีวร แล้วก็บริบทโดยรวมๆรอบๆนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆเม็ดฝนทุกๆจาคะสัมปทาที่ได้ร่วมกันทำมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะก็ขอให้ตั้งเจตนาให้ถูกต้องเพื่อให้ได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ก็ขออนุโมทนามาในโอกาสนี้สาธุ
ฟูใจ แต่ตอนนี้ก็ต้องอนุโมทนานะคะกับทุกๆเม็ดฝนนี่คะที่กำลังตกลงบนลานผึ่งบาตรและตากจีวรอนุโมทนาจริงๆเลยนะคะ รักนะคะ จุ๊บๆ ตกลงมานะ หน้าฝนด้วย <laughs> บ๊ายบาย